เป็นความเครียดสะสมมากกว่าครับผม หลายอย่างก็คือเหมือน dump ลงมาค่อนข้างเยอะ บางโครงการก็ขายราคาถูกกว่าตอนเราซื้ออีก ก็คงเป็นเรื่องที่แย่ๆครับ เรื่องไม่ดี เพราะว่าตั้งแต่ที่มีโควิดมาเนี่ย ในมุมของการใช้ชีวิตประจำวันของเราเองก็มีปรับค่อนข้างเยอะ ภาพรวมเศรษฐกิจที่เราดูอยู่เนี่ยมันก็ดูแย่ลงครับผม เรียกว่าไม่มีเรื่องปัจจัยบวกขึ้นมาเลย ซื้อแพงแล้วกันครับ เรียกว่าเหมือนดอยคอนโดมากกว่า เพราะว่าก่อนที่จะมีโควิดในช่วงปีที่แล้วเนี่ย คือราคาคอนโดยังเป็นราคาที่ยังเป็นราคาปกติ เราอาจจะเห็นการลดราคาที่ค่อนข้างมาก ซึ่งหมายความว่าในส่วนของตัวกำไรหรือ margin ของโครงการเนี่ยมันก็จะต้องลดน้อยลง แต่ก็จะแลกกับการที่ว่า speed ในการขายอ่ะมันจะดีขึ้น พอสุดท้ายเราก็มองว่าอืมใจเขาใจเราอะไรเงี้ย เราก็เลยปลงในเรื่องนี้ไปค่อนข้างเยอะครับ ถามว่าราคาเนี่ยจะเป็นอย่างเดียวที่เป็นบทสรุปไหมก็คงไม่ แม้ว่าราคาที่ลดลงมา แต่ถ้าสมมติทำเลยังไม่ได้ หรือตัวในส่วนของหลังการขาย หรือตัวสเปคโครงการเนี่ยเหมือนยังไม่ตอบโจทย์เราเนี่ย เราก็จะยังไม่ซื้อ ในวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสตลาดคอนโดมิเนียมเนี่ยเรามองได้ สอง end user user แรกคือคนซื้ออยู่เองหรือ real demand อีก factor หนึ่งก็คือจะเป็นสายลงทุนหรือสายเป็น investor นะครับผม ฉะนั้นในการซื้อลงทุนของตลาดคอนโดเนี่ยมันจะมีกิมมิคมีเสน่ห์ของมันตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องลงทุนในคอนโดมิเนียมที่โฟกัสแต่กลุ่มนักลงทุน แต่เราสามารถลงทุนในคอนโดมิเนียมที่โฟกัสในมุมของกลุ่ม real demand ได้ครับ เสน่ห์ของการลงทุนในคอนโดเนี่ยมันลดน้อยลงไหมต้องตอบว่าคงไม่ แต่อย่าลงทุนเกินตัวครับ บริหารพอร์ต แล้วก็บริหาร cash flow ในมือให้มันไม่ tight จนเกินไป เป็นเรื่องของ risk management ต้อง balance ให้ดีและ conservative มากขึ้นนะครับ The Private Residence ราชดำริเนี่ยด้วยตัวโครงการเองเนี่ยเรียกได้ว่าเขาออกแบบให้ sizing ห้องมันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มี space ค่อนข้างเยอะครับ ฉะนั้นการอยู่อาศัยเนี่ยมันจะเป็น feeling เหมือนกับเหมือนอยู่บ้าน อันนี้ผมค่อนข้าง recommend เลยคือความ rare ของทำเลเหมือนตั้งอยู่ในใจกลางระหว่างราชดำริแล้วก็หลังสวนเลยถ้าว่าคนชอบการอยู่อาศัยกลางเมือง แต่ไม่ชอบพลุกพล่านทำเลเนี้ยเรียกว่าตอบโจทย์มากทีเดียว หรือจะเป็นในการซื้อลงทุนแบบปล่อยเช่าเนี่ยก็เรียกว่ามี demand ที่ดีเลยทีเดียวครับ ในมุม long term investment เนี่ยอันนี้มันเหมือนเป็น rare แล้วก็เป็น collection ที่ควรเก็บสะสม เหมือนเป็น asset ในระยะยาวครับ การจะหาคอนโดที่เป็น freehold condominium อยู่ในทำเลเนี้ยเรียกได้ว่าหายากมากๆ หรือถ้าจะมีก็จะเป็นคอนโดที่ราคาค่อนข้างแพง และยิ่งคอนโด The Private Residence ราชดำริเนี่ยราคาต่อตารางเมตรถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณแสนปลายๆเองด้วยซ้ำฉะนั้นราคาเนี่ยเรียกว่าดึงดูดมากทีเดียวครับ